สวัสดีครับ ผมสามารถรอดสำราญผู้อำนวยการโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ยินดีต้อนรับ คณะศึกษาดูงาน ท่านรอง ผู้อำนวยการโรงเรียนจากสมุทรสาครทุกท่าน และขอขอบคุณท่านผอ.เขต ประถมศึกษาสมุทรสาคร ที่ ได้เลือกโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยเป็นโรงเรียนศึกษาดูงาน ทางโรงเรียนได้รับการประสานงานจากท่านผอ.ประพจน์แย้มทิมผอ.สมุทรสาครวิทยาลัย ดังนั้น สำหรับโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยแล้วเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำจังหวัด มีนักเรียน 3,600 เศษในปีการศึกษา 2563 นี้ และโดยเฉพาะยิ่ง มีท่านรองผู้อำนวยการอยู่2ท่าน และ ให้ คุณครู ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการ2ท่าน โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยมีความพร้อมในการบริหารงานทั้ง4ด้าน โดยมี ทั้ง4นะครับให้ความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างดี สำหรับโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยก็เป็นโรงเรียนที่จัดได้ว่าเป็นโรงเรียนยอดนิยมของสพฐ.สืบเนื่องมาทุกปี ปีนี้เป็นปีที่ 111 ดังนั้นในการพัฒนาโรงเรียนแล้ว เราถือว่าโรงเรียน ต้องทำเป็นโรงเรียนมีชีวิต คือมีความก้าวหน้าทุกวัน ดังนั้นท่านจะได้เห็นจากวิดีทัศน์โรงเรียน โรงเรียนไม่ใช่มี best เราให้เป็น best of the best เพราะถ้าเป็น best โรงเรียนแล้วนะครับ ถ้าการเวลาเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนท่านผู้บริหารเปลี่ยน best โรงเรียนอาจจะเป็น bad ได้ ดังนั้น best of the best ที่จะนำเสนอต่อไปนั้นก็จะเป็น best ที่ พัฒนาแล้วแบบยั่งยืนคือ best of the best สำหรับ 4 กลุ่มบริหารของเรา นะครับ ท่านรองผู้อำนวยการและผู้ช่วยผู้อำนวยการเป็นผู้มีประสบการณ์ ดังนั้นในการศึกษาดูงานในวันนี้ คิดว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์และโดยเฉพาะยิ่งนะครับ ถ้ามีปัญหาใดท่านรองผู้อำนวยการกับผู้ช่วยผู้อำนวยการของเราก็สามารถที่จะเป็นที่ปรึกษากับท่านได้ตลอดไป ในนามโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยขอขอบคุณยิ่งสำหรับ คณะที่มาศึกษาดูงาน โดยเฉพาะยิ่งกับผมต้องขออภัยในการที่ติดราชการสำคัญ ในโอกาสหน้าคงพบกันอีกขอขอบคุณ
พระปฐมวิทยาลัยสถานศึกษา
นครปฐม เป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรือง และอุดมสมบูรณ์ มาตั้งแต่ครั้งสมัยทวารวดีจนถึงปัจจุบัน และเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ มีองค์พระปฐมเจดีย์ที่เป็นปูชนียสถาน ที่ใหญ่และสูงที่สุดในประเทศไทย ประดิษฐานอยู่กลางตัวเมือง นครปฐม ยังเป็นดินแดนแห่งความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้เสด็จมาประทับที่เมืองนครปฐม ณ พระราชวังสนามจันทร์ ซึ่งพระองค์ทรงเตรียมเป็นเมืองหลวงสำรอง ยามเกิดศึกสงคราม และทรงประกอบกิจกรรมที่สำคัญ ต่อประเทศชาตินานับประการ อาทิ ทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมและบทละครไว้หลายๆเรื่อง และทรงร่วมซ้อมรบเสือป่า นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ต่อประชาชนชาวนครปฐม และโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย มาตราบจนปัจจุบัน โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งความจงรักภักดี และตั้งอยู่ในจังหวัดนครปฐม เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2452 เดิมชื่อว่า โรงเรียนตัวอย่างมณฑลนครชัยศรีพระปฐมวิทยาลัย ในปีพุทธศักราช 2475 ทางราชการได้สั่งยุบมณฑลนครชัยศรี เป็นเหตุให้โรงเรียนต้องเปลี่ยนชื่อ เพื่อให้สอดคล้องกับการยุบมณฑล เป็น โรงเรียนประจำจังหวัดนครปฐมพระปฐมวิทยาลัย และท้ายสุด ในปีพุทธศักราช 2499 เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็น โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย และคงใช้ชื่อนี้มาจนถึงปัจจุบัน พร้อมทั้งได้ผลิตบุคคลคุณภาพ สู่สังคมรุ่นแล้วรุ่นเล่าอย่างต่อเนื่อง เครื่องหมายของโรงเรียน เป็นรูปองค์พระปฐมเจดีย์ กำลังเปล่งรัศมี ลอยอยู่เหนือก้อนเมฆ สีประจำโรงเรียนคือน้ำเงินเหลือง น้ำเงินหมายถึง ความกล้าหาญ ความฉลาด ความอดทน สีเหลืองหมายถึง ความประณีต สวยงาม มีมารยาทและคุณธรรม คำขวัญของโรงเรียนคือ เราจะทำดีที่สุด วิสัยทัศน์โรงเรียนคือ องค์กรแห่งภูมิปัญญาและการเรียนรู้ตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันคือ นายสามารถรอดสำราญ
สวัสดีครับผมสามารถรอดสำราญผู้อำนวยการโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่รั้วพระปฐมวิทยาลัยโรงเรียนประจำจังหวัด นครปฐมเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ มีประวัติศาสตร์ปัจจุบัน 111 ปี สำหรับผลงานโรงเรียนต่างๆเนื่องจากเราเป็นโรงเรียนแห่งความจงรักภักดี รัชเกล้ารัชกาลที่ 6 พระมหาธีรราชเจ้าได้พระราชทานโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย จึงมีผลงานโรงเรียนโดยเฉพาะยิ่ง ผลงานที่เกิดมาจากอดีตผู้อำนวยการรุ่นต่อรุ่นทำให้โรงเรียนมีวันนี้ โดยเฉพาะยิ่งเราเป็นโรงเรียนแห่งความซื่อสัตย์กตัญญู ดังนั้นปัจจุบันทำโรงเรียนมีชีวิตคือต้องก้าวหน้าทุกวัน หมายความว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี และเช่นเดียวกันลูกศิษย์พระปฐมวิทยาลัยลูกต่อรุ่น จะต้องมีการพัฒนาจึงบอกไว้ว่าเวลาขึ้นหน้าเสาธง นักเรียนปัจจุบันต้องดีฝ่ารุ่นที่แล้ว นั่นก็คือผลงานศิษย์เก่าของโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยต้องเป็นผลงานที่ต่อเนื่อง ดังนั้นไอดอลของนักเรียนเนื่องจากว่ามีครูดีรองผู้อำนวยการดีผอ.ดีแล้วต้องมีศิษย์เก่าดีรุ่นต่อรุ่น ดังนั้นเราจึงได้มีการพัฒนาเป็นลำดับโดยเฉพาะยิ่ง best โรงเรียน best กลุ่มสาระ best งานต่างๆต้องมีการพัฒนาเป็น best of the best หมายความว่าจะเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน ดังนั้นในโอกาสต่อไปซึ่งจะนำเสนออยู่ในวิดีทัศน์นี้ก็จะเป็น Best of the Best โรงเรียน ยินดีต้อนรับทุกท่านและนำสู่พระปฐมวิทยาลัยโรงเรียนแห่งความจงรักภักดีและซื่อสัตย์กตัญญูขอบคุณครับ
จากประสิทธิภาพการบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่านอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในชุมชน ส่งผลให้โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย มีผลงานที่น่าภาคภูมิใจ หรือ Best Practice ดังต่อไปนี้ กองลูกเสือหลวงโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย หรือลูกเสือขนนก เป็นกองลูกเสือที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 เมื่อครั้งทรงเข้าฝึกซ้อม ร่วมกับกองเสือป่าเสนาหลวงรักษาพระองค์ กับกองลูกเสือมณฑลนครชัยศรีพระปฐมวิทยาลัย ครูสนิทบริสุทธิ์ หรือครูแดง ซึ่งเป็นครูโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ได้สร้างวีรกรรมเป็นที่พอพระราชหฤทัย ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการ ประกาศชมเชยลูกเสือมณฑลนครชัยศรี และยกย่องให้เป็นลูกเสือหลวง โดยทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้กองลูกเสือนท.1พระปฐมวิทยาลัย เป็นกองลูกเสือในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2495 พระราชทานให้สวมหมวกปีก คลิปด้วยผ้าสักหลาดสีเหลือง ประดับด้วยขนนกสีขาว นับเป็นเกียรติยศอันสูงยิ่ง ของกองลูกเสือโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย โดยถือเป็น Best of the Best Practice ของโรงเรียนที่สำคัญอย่างยิ่ง และสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ได้เชิญกองลูกเสือหลวงพระปฐมวิทยาลัย ให้เข้าร่วมพิธีสวนสนาม ณ สนามศุภชลาศัย กรุงเทพมหานคร ในวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นประจำทุกปี โรงเรียนได้รับรางวัลพระราชทาน ประเภทโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ จำนวน2 ครั้งคือ ในปีพ.ศ. 2523 และปีพ.ศ. 2539 ได้รับคัดเลือกเป็น ศูนย์โครงการพัฒนาและส่งเสริมผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือพสวท 01 ในจำนวน 10 ศูนย์ทั่วประเทศ นับเป็น Best Practice ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โดยศูนย์พสวท สามารถผลิตนักเรียนผู้มีความสามารถพิเศษ ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับวิจัย ประดิษฐ์ คิดค้น และเผยแพร่ผลงานทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์ ต่อการพัฒนาประเทศ โดยความร่วมมือกับคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ซึ่งได้ดำเนินการมาเป็นเวลากว่า 30 ปี และในปีพ.ศ.
2557 โรงเรียนได้รับคัดเลือกจากสสวท.ให้เป็นประธานศูนย์สเต็มศึกษาภาคกลางตอนล่าง ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ หรือศูนย์อิลิก ซึ่งเป็น Best Practice ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการ โรงเรียนมาตรฐานสากล โดยจัดการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ เป็นภาษาอังกฤษแบบบูรณาการ โดยได้รับเลือกเป็นศูนย์ประธานภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันตก ในโครงการ EIS พร้อมกับเปิดหลักสูตรภาษาจีน ให้กับนักเรียนได้เรียนอีกภาษาหนึ่ง โดยทำข้อตกลงร่วมกันกับสถาบันขงจื้อ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ดำเนินการจัดการทดสอบภาษาจีนให้กับนักเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ได้จัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม เทศกาล วันสำคัญและประเพณีของเจ้าของภาษา เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ถึงวัฒนธรรม ประเพณีสากล อีกทั้งเป็นการบูรณาการความรู้ด้านต่างๆ และส่งเสริมให้การจัดการเรียนการสอน มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพในฐานะพลเมืองและพลโลก กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้ฝึกซ้อมและสนับสนุนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันคิดเลขเร็วในรายการต่างๆ ที่จัดขึ้นทั่วประเทศ โดยได้รับรางวัลดังนี้ นายนนทวีเพชรศาสตร์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 67 ประจำปีการศึกษา 2560 ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 66 ถึง 68 ประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2561 รวม 3 ปีซ้อน ในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ได้ส่งผลงานนวัตกรรมการเรียนรู้เข้าร่วมประกวดในรายการ Innovative Smart Teacher Award จัดโดยไต้หวัน Technology Leadership and Instructional Technology Association ประเทศไต้หวัน ได้รับรางวัลดังนี้ ปี 2015 ได้รับรางวัล Outstanding Award ปี 2016 ได้รับรางวัล Outstanding Award จำนวน 1 รางวัล ได้รับรางวัล Super Award จำนวน 2 รางวัล ได้รับรางวัล Excellent Award จำนวน 1 รางวัล ปี 2518 ได้รับรางวัล Super Award จำนวน 1 รางวัล ได้รับรางวัล Excellent Award จำนวน 5 รางวัล และได้รับรางวัล Honorable Mention จำนวน 2 รางวัล กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้จัดกิจกรรมการศึกษาแหล่งเรียนรู้ กลุ่มชาติพันธุ์ลาวคลั่งหรือไทยแดง ในจังหวัดนครปฐม โดยจัดทำหนังสือแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ชุมชนลาวคลั่ง เพื่อให้ชุมชนในจังหวัดนครปฐม ได้ศึกษาและมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีในท้องถิ่น กลุ่มจังหวัดแถบภาคกลาง โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ได้รับรู้ประวัติความเป็นมาของบรรพบุรุษ ทำให้เกิดความรัก ความหวงแหน ความภาคภูมิใจในถิ่นกำเนิด กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้จัดกิจกรรมสเต็มกำลังสอง สมัยสุโขทัย ตามรอยพระร่วง ซึ่งเป็นวรรณคดีเรื่องหนึ่งในสมัยสุโขทัย โดยศึกษาเกี่ยวกับความเป็นมาและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในสมัยนั้น คือการใช้ฉลอมบรรจุน้ำ ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมสเต็มศึกษาตั้งแต่สมัยสุโขทัย กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาพื้นฐานและวิชาเพิ่มเติม ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนรักการทำงาน สู้งาน ทำงานจนสำเร็จ เช่น รายวิชาทักษะขนมไทย รายวิชาช่างสีโลหะ รายวิชาการปลูกพืชสวนครัว และพืชทั่วไป รายวิชาการจัดการธุรกิจอาหาร และธุรกิจการค้าสมัยใหม่ โดยส่งเสริมให้ผู้เรียน รู้จักหารายได้ระหว่างเรียน ด้วยการผลิตและจำหน่ายสินค้า ในช่วงเวลาการเรียนวิชาการงาน และในช่วงเวลาพักของนักเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีสุขภาพ หรือสุขภาวะที่สมบูรณ์ ทั้งทางกาย ทางจิต ทางสังคม และทางสติปัญญา เพราะเกี่ยวข้องในทุกมิติของชีวิต ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง มีเจตคติที่ดี มีค่านิยมที่เหมาะสม นอกจากนี้ ยังส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ที่มีความสามารถทางด้านกีฬาประเภทต่างๆให้สู่ความเป็นเลิศโดยให้การสนับสนุนและทำการฝึกซ้อมนักกีฬา เพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน ในรายการต่างๆอย่างต่อเนื่องจนสามารถสร้างชื่อเสียงเป็นนักกีฬาระดับชาติกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้จัดกิจกรรมวงดนตรีลูกทุ่ง กิจกรรมวงดนตรีไทย และกิจกรรมนาฏศิลป์ เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนา ตามมาตรฐานการศึกษาเต็มศักยภาพ และมุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้านศิลปะ มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นคนดีเก่ง มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตดี มีความสุขในการดำเนินชีวิตส่วนตน ครอบครัวและส่วนรวมตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยส่งวงดนตรีเข้าร่วมประกวดแข่งขัน ในรายการต่างๆเช่นเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปวัฒนธรรมตอนประชารัฐร่วมใจลูกทุ่งไทยเพื่อแผ่นดินระดับประเทศ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในปี 2559 และปี 2560 ซึ่งจัดโดยกองทัพบก เข้าร่วมแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่ง ชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ระดับมัธยมศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประจำปี 2562 นอกจากนี้ ยังให้บริการแก่ส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ หรือชุมชนที่ขอความอนุเคราะห์มา ผลงานที่น่าภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งคือ โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนสีขาว จากโครงการสถานศึกษาป้องกันยาเสพติดดีเด่น ประจำปี 2555 จากการจัดลำดับคุณภาพการศึกษา เป็นที่ประจักษ์ว่า คุณภาพการศึกษาของโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ติดลำดับที่ 36 จาก 50 โรงเรียน คุณภาพวิชาการที่ดีที่สุดในประเทศไทย ประจำปี 2557 ผลของการพัฒนาในทุกด้านอย่างครบถ้วน ทำให้โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ได้ผ่านการประเมินภายนอก จากองค์กรอิสระ ภายใต้การกำกับของสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา หรือสมศ.ทั้ง 3 รอบ ผลงานทั้งหมดที่โรงเรียนได้ดำเนินการมา เกิดจากความศรัทธาและความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเหลือ จากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ที่ทรงพระราชทานแก่โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย โดยสิ่งสำคัญที่สุดคือ การปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยทุกคน มีความซื่อสัตย์และกตัญญู มีความรู้คู่คุณธรรม เป็นผู้นำในสังคม นับจากนี้ไป โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยเชื่อมั่นว่า ผลผลิตอันเป็นทรัพยากรบุคคลของแผ่นดิน ที่มีความจงรักภักดี ต่อชาติและราชบัลลังก์ เป็นพลเมืองที่ดี มีทักษะในการทำงาน ยึดมั่นในความถูกต้องเที่ยงธรรม และมุ่งมั่นตอบแทนพระคุณของผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้ ตราบนานเท่านาน ดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ที่ทรงพระราชทานไว้ว่า ข้าไม่ต้องการตำราเรียนที่เดินได้ ที่ข้าอยากได้นั้นคือ เยาวชนที่เป็นสุภาพบุรุษ ซื่อสัตย์สุจริต มีอุปนิสัยใจคอดี
พระปฐมวิทยาลัยสถานศึกษา